นี่เด้อจ้ะ เขียวเขียว เขียวเขียวนี่แม่นแม่นเบิดเด้อจ้ะนี่กระเทียมป่า กระเทียมป่ามันกำลังขึ้นมันทันได้มันให้ต้นใหญ่ปานใดเนาะจ้ะเฮาก็สิตัดเอา ลงสีเลิกๆจักหน่อยมันก็สิได้ เป็นเนื้อมันขาวๆขึ้นมานำมันสิผัดผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะหรือว่าเฮาเอาไปกินกับตำบักแตงเข้ากันขนาดเลยจ้ะ แม่นเบิดนี่ปลาเขียวๆเขียวๆไปทางนี้เนาะจ้ะนี่ แม่นเบิดนี่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะจ้ะ เวลาไอ้ ดอกมันเป็นดอกแล้วก็ในมันโลนมันก็สิขึ้นแตกไปเรื่อยๆก็สิเป็นกอเป็นกอเนาะจ้ะถ้าเบิ่งใกล้ๆแม่นเบิดเขียวๆนี่มันสิเป็นใบลักษณะนี้เนาะจ้ะ นี่กำลังขึ้นงามๆกำลังอ่อนๆจ้ะเอาไปผัดนี่แซ่บขนาดเลยแหละผัดใส่น้ำมันหอยเนาะ กินกับตำบักแตงก็เข้ากันขนาดนี้ แม่นเบิดเนาะเป็นป่า งามคัก เดี๋ยวย่างให้เบิ่งก่อนเนาะจ้ะก่อนสิตัด ก่อนสิลงมือตัด มากับลูกชาย ชายบ่อยากเข้ากล้องพะนะ งาม อันซุมนี้มันอยู่ในฮ่มมันก็สิ ต้นใหญ่กว่าจักหน่อยเนาะจ้ะมันสิก่อใหญ่ขึ้นนึงโพนแม่นหมดเลย มันแต่ละปีนี่ทางนี้มันสิขึ้นก่อนเนาะจ้ะนี่ ทางนี้ขึ้นก่อนมันก็สิต้นใหญ่ต้นใหญ่กว่า สิเป็นขึ้นเป็นกอเป็นกอ หลายคัก แตกไปทุกปีเนาะจ้ะนี่ขึ้นจักหน่อยนี่ คันมันใบงามกว่านี้นี่ คันมันใหญ่กว่านี้สิเป็นพุ่มเขียวเต็มไปหมดเนาะจ้ะเนาะ แม่นหมดเขียวๆที่เราเหลียวเห็นเขียวๆเป็นป่าบักใหญ่เลยนี่ ป่าบักใหญ่นี่แม่นแม่นเบิดมีแต่กระเทียมเนาะจ้ะเนาะ นี่แม่นหมดเลย งามคัก นี่ ใบกอจั่งซี้เนาะจ้ะมันก็สิอยู่เป็นกอ นี่เฮาเวลาเฮาปาดนี่เฮาก็สิปาดเอาเป็นกอไปเลยเนาะจ้ะนี่มันกำลังกำลังสิเป็นดอกแล้ว คันดอกมันนี่เอามาผัดน้ำหอยก็แซ่บเนาะจ้ะ เอาเดี๋ยวเฮาไปเก็บกันจ้ะ จ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ทำมือด้วยลูก เดี๋ยวแฮนนะ สวัสดีครับ จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้ะ
พี่น้อง
สิได้เฮ็ดคลิปดีๆมาอีกจักหน่อยก็ใกล้สิหน้าฮ้อนจักหน่อยสิได้เก็บเห็ดแล้วเนาะจ้ะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้า